สวัสดีครับ
ยืนเฝ้าคนอัน
มาเที่ยวครับวันนี้
หมดเงินจนว่า
อยู่แก่งตะนะ
อันฮ้อนแดดยังว่าบักอ้ายเบียร์
พัก กินข้าวกินปลาก่อนจะไปเลาะอีก ในวันสงกรานต์เนาะ พักผ่อนก่อนครับ ไผอยู่นี่
ไว้พากินลูกอมไอ้ตีลูกอมผบาทมึง
ก็จะพ่อเขาจมดอกไปหมองเขาเบิดเงินบักหลายหนึ่งป้าหมองเขามาหมองกันสิจะพ่อเขาจม
อืม
เหมารถ
เขาบ่ขายนะบ่ยุ่ยเขาบ่ขายข้าวปุ้น
<laughs> ก็ไปซื้อมาตัว
ไปยืน
ตำบักหุ่งแล้วพอเลิศแล้วสิตำบักหุ่งสู่กินแหละบ้านนี้
มามา
กินเผ็ดอย่างนี้
แต่ยังกับเขาล่ะ เหนือแล้วเห่าเนาะ เขาไปหยุดไปหมองเขาอยากไปเกงให้เอง ไปอยากไปเกงให้ใหญ่โรเตอร์กูก็ไปเย็นเลยคือไปเย็นสิ
<laughs>
ยายเย็นแล้วอยากไปแกงให้น้ำเขาก็ให้เราใหญ่ไป
พอเลิศสิพาข้ามฝั่งลาวอยู่ยังวะ
ใหญ่บ่ได้ดอกเขาไล่มานั่งข้างหลังบนแล้วเขาสิผูกอูให้อีจูน
อย่าโทรศัพท์ บ่หอนตีนบ่ลูก
อีจูนบ่อยมันอยู่ทางหลังพุ่น
ใส่ทรงในลูกกูเทียงเทียงในกระบอก
บักเบียร์ยังอัน บักเบียร์ยังนอนอยู่หลัง
นั่นครับสิตำบักหุ่งกิน
ไปหมุนเทียงเทียงส่ง
มีแต่สีฟ้าคือกัน
หอมเอ้ย พูน หอมตื่น
นี่ไปลูบเลยลูบมันสิออกขั้นนั้นบ่เละบ่เละ เออเลิกเล่าบ่เละ
บักเบียร์นี่มันยังบ่หอดมันเปียกอยู่ตลอด
อืม คักขนาดไปใส่ล่ะผู้แล่นลอกหอบรถอยู่บัดนี้
เอ้ยเมื่อหอดลูกไข่ยะสุว่าได้ขวดได้ป่ะบ่ดิหลานเขาสิด่าหัวเด้
<laughs> ไปไสมาไสยามได้ได้ขวดแต่ผีแต่สางบ่ ตายแล้วเดียว
เป็นยังไปส่วนคือขวดที่บ่
โอ้ยไปเที่ยวหลาย <laughs> ไปเที่ยวหลาย
โอ้ย
<laughs>
ไปหาจุดลอยไล่มือนั้นยังว่าเอาแต่ขวนเด้อบ่เอาแนวอื่นยังเพิ่นว่า
ไปนะบ่ครับอันคือไปหอเตียง
เอิ้นขวนลูก
ไปจอดไสก็จักสิเป็นหยังเว้ย
เป็นไห้บ่ฮะ
เด้อาบคือพ่อใหญ่เลิศอาบ
เบียร์น่ะพอดีเด้อเฮ็ดบ่หันเปียกเบิดเด้
<laughs> เนี่ยบ่เบิ่งเว้ยบอกเขาเปิดแล้วบ่ฮู้โกนจังปางยังไปกุมเปิดอยู่
ไหนว่าน้ำบ่มีบ่มีเลย
<laughs> ไปเปิดของเขาก็ซ้ำเล่นสงกรานต์เลยเว้ยแนวนั่งตรงพอดีหูมันดอก
อีหมูอยากไปรอน้ำเขากับไปกูเดี๋ยวเมื่อเลี้ยงเองเดี๋ยวลูกกูต้องก็ลูกกูไปดอก
เออ แน่นอนน่ะล่ะแต่มันอามายังบ่มานำเนาะ
<laughs>
หาก็เอาขั้นนี้ต้องนั่งสบายขั้นนั้นมันจะเต็มล่ะ
บ่ห่าง เด้อ จามขัดจามแน่ จาม
บรรยากาศแก่งตะนะครับ คนก็พอสมควรอยู่ แต่บ่หลายคือสิรินธรเนาะ พัทยาน้อย
อยากไปแต่หวยงัว
หึมา
หอดจอดตลาดสีเมืองใหม่
ซื้อลูกชิ้นโอ้
แต่ว่ากันอยู่นั่นพอแยะพอ
เถอะวะ
บักคำคือซื้อมาบ่เบิด โอ้ยซื้อของจังได๋คือซื้อจนมีเงินทอนมาอีกว่ะ
หัวมันนั่นสิดู
โอ้ย
จอดตลาดอันสีเมืองใหม่อยากได้เสื้อกับกางเกงเด้
เนี่ยยางอยู่นะอยู่มันติวพอดี
โอ้ยไปเลิศเอาเบิดหน่วยอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อุ้ยแล้วติดตามขายอยู่นี่เลยบ่แล้วเนี่ยว่า
หน่วยทอดทิพเขานี่ก็สิตำจนเบิดตัวซั่น
กินบ่ท่าน
ก็เบิ่งสมาธิเป็นที่
วัวมีแต่พุ่งใหญ่วัว
<laughs>
อืมจอดตลาดสีเมืองใหม่หันอยากได้เสื้อกับกางเกงเว้ยมันบอก
จักจักใหญ่บ่ใหญ่เด้ขึ้นภูถ้ำกระบอกจนบ่ได้เลยโลด
หมูไปป้อนเขาลูก เอาไอ้
จนว่าบืนบ่ไป
คันใดบ่ได้ใส่หนังสืออ้วนเอามากันน่ะ
จะได้เอา
บ่ขายเขาพูดบ่
จักสิ
กินแบบได้หมู
กินแบบหมูหั่นล่ะ
ตามตามตาม
ไอ้ป้อนมันก็เขาลูก
ป้อนรถ
อยากได้ส่ง
เอาตำที่ละไผสิตำบัดนี้
ตามตามตาม
อยากได้ส่งเจ๊เจ๊ตาสมอบ่ยี่ปืด
ไผ
เอื่อยว่ามันใส่บ่ได้ข่อยใส่ได้มันโตใหญ่อยู่มึงใส่มึงนั่งลงมันก็สิแตกข่อยใส่ได้ข่อยใส่ได้เถียงกันอยู่ล่ะเจ๊เจ๊
ไผบักโม่บ่
จอดตลาดสีเมืองใหม่อยากได้เสื้อกับกางเกงเว้ยมันก็ตาม
ว่าบาปเธอเว้ยเธอก็อยากใส่นี่ล่ะ ไผสิตำมึงโม่บ่สิตำ
บอกก็มีบอกเขาสื่อใหม่ๆเนี่ย ดึงขึ้นดีๆเนี่ย
ไผซื้อให้ยะนี่
นี่ดึงดากขึ้นมันสิเหียดาก เออ
อื้อหือ
จังบ่ปอหัวเข่า มัน ก็สิกินเผ็ด
บ่หม่อมพญาเลิศคือเก่านั่นล่ะนำโลด มาฮอดที่บ่แวก็ยังมากินตำ ตัวนี้ อืมว่าสิมากินหมูหันปลาเผาบ่แม่นตัวนี้ บักฮุ่งก็บักฮุ่งมาแต่บ้านอีก ไป ไอ้เบียร์คือคักแท้ไอ้เบียร์ยืนเฝ้าตำฮุ่งบ่ไอ้เบียร์ หึ โอ้ย จักม่วนหม้องใดน้อพากันมานี่น้อ
บ่ได้มา
เขานอกบ้านเว้ย
บ่ได้มานั่งกินตำบักหุ่ง
โอ้ย
เขานอกบ้านเขานอกบ้าน
ข้าวนอกบ้านก็กินอยู่พุ่นก็ได้ตัวนี้กินอยู่ห้องไรพุ่นมาแม่ลูกมาแม่
ห้องไรยังมีปลาเผาด้วยเนาะ
ถ้าดู
เอ้ย
กินอยู่ห้องไรยังมีปลาเผาด้วย
พ่อเราบ่เลย
อืมเอา เอาดูน้ำไผละบัดนี้
บักพริกขัวหรือบักพริกสด
บักพริกสดบักอ้วนให้หั่น
บอก
พ่อเราบ่ดีเดี๋ยวมันยัง
มีบักเล่นบักหยังบ่ล่ะ
บ่ใส่แต่บักหน้า
โอ้ เอาแบบลูกทุ่ง
เจ้างามเลยว่ะ
ว่าพวกเราใหญ่ดีเด้ สมเราเตรียมมากินข้าวปลาเอ้าอ้ายก็ได้ กินจนหักแล้วบ่อย่าบัดนี้
กินให้เขาเจ้าของเขาเจ้าเนี่ย
พูดว่าอย่างน้อย
กินลูกชิ้นบ่ยำบ่หาม โอ้ หามสิ หามสิไปไสก่อ น่ะ บังคับ นี่คือสิไปแกงตะน่ะ
ถ้าไปจะมีห่างๆไม่อาย
เออเดี๋ยว
ตายอยู่
ใหญ่ว่าไปสูบสาหลังบ้านนั่นพอเลิศนั่นมากินนี่ กินปลาข้อใหญ่พุ่น
บ่ ไปจ้าบ่
มักเรียนไปได้มักเรียนนั่นก็มองมือมักขี่รถรอ
รถรอไว้คนขา บักตะวันบักตะวันหาคนสาเธอก็จนเบื่อเธอก็จนเขาทั้งหนา
คนหัวคนตายไปต้องรอบ่ายมาก
บืดดอกบัดนี้ ของเขามาเล่นในช่วงบ่ายอยู่แล้วเนาะ เน็ตจังหลก สิเปิดให้หยัง บ่ต้องเล่นนะมาเล่นหน้าสิเล่นให้หยัง Wi-Fi
บ่ได้เล่นน้ำ
ว่าขี่รถคนละคันมึงสิเปิดจังไดบัดนี้
เอาก็เปิดตอนนี้เขาเล่นก่อน
บ่ต้องเล่นดอก
เรียนเรียนที่เขาก็เสีย
ผสมกับใส่บักนาวได้หลาย
พ่อสู่สิ่งหลานได้สิ่งหลาน
เออ
ไผสิจัก
เล่นบ่ได้
ก็ไป
บาทไม่ได้เดือน
บอกให้ไปซื้อเองตัว หันบ่ไปเนาะ
อ๋อเขาสิไปแม่บ่ให้ไปเนาะก็ไว้พ่อไปกัน
เดือนสองร้อยพุ่นยังบ่เล่นบ่ได้อยู่
เล่นได้อยู่สามมื้อ
เดี๋ยวสิเปิดให้เล่นดอก
บ่แนวกินนั่น
จะ
บ่ขาย
เป็นตาแล้วบ่
แซ่บแล้ว
ปีกไก่อยู่ไส
บ่ปีกไก่บ่เป็นทาปานใดดอก
ปีก ปีกไก่หรืออิหยังทอดปิ้งไก่หรือปิ้งโค
ปิ้งไก่บะปิ้งไก่
อู้ปลาแดกอันนี้ขวดหนึงเบิดเลยบ่
อืม
มันผสมเนาะ
ใส่อีกติ
อืม มันต้มแล้ว
เข้มบ่จางบ่
อืม
บ่ดีบ่
พอดีอยู่อืม
บ่ดีก็ตักมา
มันบ่มีบักเลนมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
โอ้ย แม่น
บ่ได้ถ้ามีบักเลนมันก็กลมกล่อมกว่ากันเนาะ
สองสอง
หาคือเผ็ดแท้บัด
โอ้ย กินเผ็ดๆตัวนึงสวง
โอ้ย โอ้ยแขนเจ้าก้อ
แม่ยิ้มแล้วบ่ล่ะ อุ้ย
แขนเจ้าก้อน้ำก็บ่มีบัดนี้
สร้างว่า
เบิดแล้วอิ่มแล้วมันว่า
สร้างว่าแต่หลาน
โอ้ยโคบบักใหญ่เต็มพระถาด มาเด้อมาเด้อบัดนี้เด้อ
หลานอิ่มเลย
โอ้ยเผ็ดแห้งเว้ย
นะแดงแดงยายยายยาย
เอา บางครั้งสิไปรอทาอยู่บ่นี่ ไปติล่ะ
บ่มีเงิน
ร้านนี้เอาเขาบ่ได้ให้มาเพราะบาทบ่เย็นนี่ โอ้ยก็ว่าบาปร้านกูบัดนี้ โอ้ยแล้วกันแล้วเว้ยเนาะครับเขาแพ้
ขอเงินเข้าไปใน้
โอ ย
ขอเงินเข้าไปใน
เราหาย
<laughs> ไผหาย
อืม
นี่ เนี่ยเขาสิพาไปเที่ยวหม้องหนึงมาหม้องหนึงเนาะ ป่านนี้เขาไปเที่ยวพุ่นเด้อ
ว่าไปวัดไป
ขี่มันมีรถเอ้ยมันบ่มีรถ
บ่มีรถจังใด
เอารถยังไป
เอ้าอ้าวเจ้าหั่นดิสิมา
เอาเอาสอบ
เออ
เอาหัวเพิ่นมา
อืมเขามันไล่มาผีที่เขาขี้คร้านเปลืองเงินนำเขาเขาไปเองเขาบัดนี้ว้าย
นี่หนูบอกเอาไป
อายไปกินไหมลูก
เอากินให้เขา
จัดการ
กินแล้ว
โอ้ได้พากันเลาะซ้ำนี่ก็ม่วนแล้วเว้ยผลเล็กน้อยก็ได้ เอาเบิ่ง
ช่วงหันว่าอิ่ม
ไหนล่ะ เอามาอีกหนู
แล้ว
เอากินมาเอาหน่อยได้อาจารย์
จะได้กินข้าวแล้วบัดนี้
เมื่อบาน
<laughs> จะเป็นตัวกูมาคักเด้ <laughs>
กินตำบักหุ่งไม่เป็น
อืม กินหลายผาดแต่มัน
กินปลาแดกบ่เป็นแต่ว่ากินแกงหน่อไม้
ให้กินปลาแดกบ่เป็นอย่างนี้โอ้ยเนาะ
เจ้าขี่รถแบบขี่รถล้อนี่น้ำผมผมถุ่มมือพาเมื่อ ได้แกงให้
เขาแกงให้พุ่น
สบาย
สบายแกงให้ซ้ำนี่ท่านอยู่ดอก
โลดในน้ำก็มองมุ้ยขี่รถล้อ
จะแกงให้กลับมาทาง อันนั้น
เก่าออกทางเก่าพี่แล้วเนาะ
เมื่อใดมื้อแรก
ก็อย่าเข้าพี่บูนที่
เอามันว่าสิเล่นน้ำ
ยัง
บ่กินบ่
กิน อ่ะโอเคครับไปแล้ว
กินโหลดได้ยะยับได้ผมบ่กิน